สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสถิตม่วงแก้วครับ
เอาเอาหน้าเอาถอดหน้ากากมาดูหน้าเหรอ เออ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสี่ปีครับ
จบอะไรเนี่ยหนูจบอะไรเลย จบด้านไหน
ปวสไฟฟ้าเทคนิควาปีอุตุ
อ๋อไฟฟ้าเลยนะจบไฟฟ้าเนี่ย เรียนรอดอหรือเปล่า
ไม่
ไม่เรียนรอดอเหรอ รู้จักห้าสอไหม ห้าสอนะมีสสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัย คุณชอบซ่อคุณชอบสอตัวไหนวะ ห้าตัวเนี้ย สสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัยชอบชอบตัวไหน
สอง
นะชอบให้ชอบตัวเดียวอ่ะชอบตัวไหน
สะอาด
สะอาดเลยอ๋อชอบสะอาดไม่เป็นไร เคยเคยเข้าเข้าใจห้าสอไหมเคยเข้า เคยเข้าใจมาก่อนไหม เข้าใจไหม
ยัง
ไม่เข้าใจเดี๋ยวขยายความให้นะ ห้าสอคือระบบใช้ใช้ห้าสอเพราะห้าสอคืออะไรอ่ะ ห้าสอคือสสารคืออะไร สสารคือไม่มีของอยู่กองหนึ่งอ่ะเอาเป็นกองไม้ก็ได้นะกองไม้มีไม้ทุกอย่างรื้อบ้านมาหลังเนี่ยก็สสารก็รื้อก็เราก็เอาแยกแยกไม้ออกใช้ไม้สามเมตรได้สามเมตรยาวสองเมตรเอาไว้ไม้สามเมตรยาวห้าเมตรเอาไว้ นะไม้เสาเอาไว้ไม้พื้นเอาไว้เนี่ยเนี่ยสสาร นะอันนั้นไม่ดีก็ออกไปสสารพอสสางแล้วมาก็สะดวกสะดวกตอนไปหยิบง่ายเห็นไหม วางระวางหมุนหมุนแล้วก็หยิบง่ายแล้วเนี่ยนะสะอาดสะดวกสะอาดคืออะไรสะอาดคือความสะอาดเราเราเราเก็บออกก็สะอาดแล้วนะเดินออกพื้นที่เขากว้างขึ้นใช่ไหมสะอาดแล้วเดี๋ยวสะอาดสุขสุขลักษณะเข้าใจคำว่าสุขลักษณะไหมครับ
ลักษณะ
เข้าใจแต่ว่าอธิบายไม่ถูก ใช่ไหมเออสะอาดก็สุขลักษณะคือเข้าไปไม่ไม่เหม็นอะสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะเข้าไปเนี่ยสุขลักษณะแล้วก็สร้างนิสัย สามอย่างนะ คนไทยคนไทยเราเรียกห้าสอหรอกคนไทยแล้วเอ้าที่บ้านเห็นไหมแม่แม่ทำห้าสอเห็นไหม
ก็
เห็นทำทำตรงไหนในบ้านว่าแม่ทำอะ
ก็ตามว่าจัดแจง
จัดย้ายของเออ ที่ชัดๆก็คือในครัวเห็นไหมแม่ก็จะวางไว้นะวางช้อนวางถ้วยวางชาม วางข้าววางกับข้าวเนี่ยแหละนั่นแหละห้าสอ นะแต่เราไม่เรียกห้าสอเรียกแม่เป็นแม่อะไรคนไทยเรียกเป็นแม่ศรีเรือน ใช่ไหมจัดบ้านเรียบร้อยเออนะห้าสอเพราะนั้นเอาไปใช้ได้เดี๋ยวห้าสอกับงานเนี้ย นะห้าสอกับ ถ้าเรามาจัดห้าสอจะไปฟ้าห้าสอวางของวางอะไรห้าสอไว้มันทำให้เกิดเรื่องความปลอดภัย ห้าสอเรื่องความปลอดภัยเลยหยิบก็ง่ายเห็นไหมสะดวกของหายก็รู้ นะ ของจะหายจะคุณของของคุณเบิกของไปนี่คุณรู้เลยถ้าคุณทำห้าสอวางกลับไว้ นะคุณเบิกของเครื่องมือไฟฟ้าไปใช่ไหมคุณอาจจะวางสลิงไว้ตรงนี้สลิงไว้สายไฟเอาไว้ เชือกเอาไว้ลอกเอาไว้นะ นะอาร์มเอาไว้เสาเอาไว้นะคุณเจ็บหยิบก็สะดวกนะโอเคขอบคุณมากขอให้โชคดี ครับสวัสดีครับ โอเคจบ